เบิ่งคนขี้ไห้อยากไปนำแหละพู อยากไปนำเอื้อยแล้วเบิ่งนึกว่าพู <laughs> เอื้อยไปโรงเรียนอยากไปนำเอื้อยแล้ว หายแล้วจะได้อยากไปลูกหับไปน้ำหลัง จะได้ไปน้ำหลัง แต่กระเป๋าเครื่องแม่มอนเอามาหลายโพดเก็บเมื่อเมียน มันหลายมันหกในห้องคนมาเมียนคืนอีก มาจับมาให้แม่แม่จับ เอามาให้แม่มา มาเอ้ยไผให้ ไผให้เห็นมาหน่อยเด้ป้ามาเบิ่งมังม่วงนี่ค่ะ ป้าจะมังม่วงนะโอ้ โหจะมันดกมังม่วงนะ ดกอะไร สั่งมาดกแท้เด้มังม่วงนี่เด้โห โห ป้าโถ หลายขนาดมังม่วงตาเมฆนี่หลายขนาดเลย สำสิกิน จะเป็นดก บงพลนกะกองกองอยู่ หล่นหลายหลาย แต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่าโอ้ ย่อยยำยางอย่านอกหัวโห ย่อยยับยางก็ย่อยยับยาง ปีนี้แห้งเป็นหลายปีนี้ แล้วมะม่วงอย่างคือมะม่วงแอปเปิ้ลแต่ว่ามะม่วงแอปเปิ้ล <laughs> เบิ่งคนขี่ไห่เด้อ เบิ่งคนขี่ไห่เด้อ ว่ามังอันนี้มันนั่นบ่เนาะ เบิ่งก็ซี่มันก็ อ้าวนี่มังยมนี่ นิยมชมชอบ อ้าว <laughs> กินมึงด้วยหวานบ่เบิ่งซี่เบิ่ง มังยมหวาน มังยมหวานอันนี้ บ่แม่นมังยมสม มังยมหวาน ผาดผาด ดอกคูณก็งาม ดอกคุด เบิ่งหมากอันนี้สุกแล้วบ่เนาะมื้อนั้นนางลุงพิษกินหน่วยหนึ่ง เอาหักเลยตัวนี้ เห็ดหักเลย แหวแล้วแบบนี้ ยังบ่สุก ยังบ่สุก มาชมธรรมชาตินะอีแม่นี่ กกตะกบก็ขึ้นอีกแล้วเด้นี่ สิตัดอีกแล้วกกตะกบนี่ก็ได้ ขึ้นสูงอีกแล้วเนี่ย <laughs> ธรรมศาสตร์เอ้ย มีดอกไม้บานเยี่ยม เปรียบดังพวงแก้ม สวยแจ่มดังจันทร์เพ็ญ ยามเมื่อดอกไม้บานเหลืองตระการงามเด่น ผู้ใดแลเห็น บ่ไหวเว้นอยากเด็ดดม แต่เมฆเอ้ย บ่มัวแต่กล้องแม่หมอนก็ได้ ลืมเห็นบิลไฟ บิลไฟเขามาเขาก็สิเหน็บไว้ได้นี่ จักแสนเด้มื้อเดือนนี้เนาะ บิลไฟนางอ้น เอาละ คือแกะบ่ได้วะ หนีบคักแท้ ฮะ ไปเบิ่งไหม มีบ่ ยังอยู่บ่ ไปเอา น้ำมันพืช ธรรมศาสตร์เอ้ย ยอมเปลี่ยนแปลงไปได้ เปรียบดังดอกไม้ เปลี่ยนไปดังนาลี ยามเมื่อดอกไม้บานตนต้องการเต็มที่ ยามเจ้าเก่าสี คนหลีกหนีห่างไกล โอ้ย รถน้ำแข็ง รุ่นอารุง มาพักอยู่บ้านเช่าพี่น้อง เออ เฮ็ดกินหยังล่ะ ผัดกะเพรา กกเกี่ยวกอดมื้อนี้ คักอีหลี กกเกี่ยวกอดนี่ดีเด้อ กกเกี่ยวกอดนี่ ถ้ามันเกี่ยวกันกอดกันนี่ สิมีเงินมีคำ สิมีโชคมีลาภ เพิ่นเว้ากกเกี่ยวกอดอันนี้นะ โอ้ย เดี๋ยวสิให้คิงมาตัดอันนี้ก่อน ตัดก้นตะกบก่อน กินบ่หมากตะกบนี่แม่ เอา ไอ้แม่หมากตะกบให้ เอา เอานี่ กินบ่ นี่หน่วยนี่อีกนี่ นี่ เอานี่บ่เก็บอาหาร นี่ นี่แม่เอาให้นี่ เอา นี่ กิน เออ เออ แซ่บ <laughs> เอ้ย ตาเมฆน้อย เบิ่งหาให้อีกก่อนเด้อ โอ้ย ยื้อถึงบ่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เฮิม หมากเฮิม อับ ได้สามลูก แต่ยังน้อยก็มักกิน มักกินได้หมากตะกบนี่ อยู่ในเฮือนตะกี้ เฮือนแม่มน อยู่สะหวันนะเขต เอาลูกอ่ะ อย่าไห้ ไป เข้าเมือบัดนี้ ไป เข้า ย่าง ฮ้อน อย่าไห้ อย่าฮ้อง มาเบิ่งบิลไฟนางอ้นเดือนนี้เด้อพี่น้อง 356,073 กีบเด้ โอ้ ค่าไฟเพิ่นขึ้นเดือนนี้เนาะ 300,000 ปลาย ป๊าโธ่ ตกอยู่ 500 กว่าบาท ไฟเพิ่น โอ้ย เพิ่นคนขี้ไห้ เอ้ย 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 อยากไปนำเอื้อย อยากไปโฮงเฮียน โอ้ย นี่มานั่งในแม่นี่มา นั่งเล่นในแม่มา สิร้องเพลงให้ฟังนี่ไว้ มา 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 <laughs> ร้องเพลงสู่หลานฟังก่อนเด้อ ขอเงินเมียไปเสียค่าห้อง หน้ามึนแท้พอเนื้อทอง อ้ายไปตั้งแต่มื้อวาน ตอนเช้าจึงมา มานี้สิดึงหูยาน วันนี้สิทรมาน คนที่ไปนอนค้างคืน ต้องการเงินไปเสียค่าห้อง ถ้าอยากได้เงินเนื้อทอง ให้อ้ายหุงข้าวฝ่าฟืน ล้างถ้วยล้างชาม เฮ็ดเวียก 3 วัน 3 คืน ลงโทษคนนอนค้างคืน แล้วเอาเงินไปจ่ายเขา ฝากเงินธนาคารนั้นมีดอกเบี้ย แต่ฝากเงินนำเมีย ขอบ่ได้อย่าหวังลักเอา บ่เชื่อดอกนา คารมแก้ตัวน้ำเน่า มากล่อมให้เมียหูเบา เศร้าๆ บ่มีเหตุผล ขอเงินเมียไปเสียค่าห้อง ต่อไปนี้อ้ายต้องรับรอง จะบ่ไปให้เมียสับสน ว่านอนคนเดียว บ่มีหญิงใดเกี่ยวปน ถ้าฮู้ว่านอนสองคน บ่มมหัวแตกคาเตียง จบ ฟังผู้เฒ่าร้องเพลง ร้องเพลงให้ตาเมฆฟังพู้น นั่งจอก้ออยู่พู้น ขอเงินเมียไปเสียค่าห้องเนาะพี่น้อง ร้องไป ม่วนไป คนเฮาให้กำลังใจตัวเอง บ่ท้อ บ่โศก บ่เศร้า บ่เหงา สู้สู้เนาะ สู้สู้ ทั้งสู้ทั้งจะชนะ ตาเมฆเอ้ย บ่ต้องขี้ไห้นะ คนหล่อเอ้ย คนหล่อข่อยซะเลย น่ะ เห็นบ่ คนขี้ไห้ คนขี้ไห้ อยู่กับหลาน กับลูกกับหลานก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เว้านำลูกนำหลาน ถ้าแม่เพิ่นมานี่ก็ แม่หมอก็สิเมือพักผ่อนอยู่เฮือนอีกละ ให้แม่เพิ่นมาก่อน สิเมือพักผ่อนอยู่เฮือน คิดฮอดเฮือน คิดฮอดทางนั้นหลายแหละ สิเมือ มื้อนี้สิเมืออนามัยเฮือนซาน พานางเคียงเมืออนามัยเฮือน สิเมือนอนพักผ่อนอยู่พุ้นสักพัก กับขิง ก็ต้องเอาขิงไปนำ เพื่อสิซอยเวียกเนาะ ยายก็เฒ่าเลย พอได้ซอยเวียกตื่นเช้า ยามมื้อเช้า นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ซักผ้าซักแพร ปัดเฮือนปัดซาน ก็อาศัยหลานเนาะ เฮาเฒ่าแล้ว บ่ใส่หลานจักสิใส่ไผ สามซานางลุง พักโรงเรียนอีกเดือนหน้า แล้วก็สิพาเพิ่นไปหาพ่อเพิ่น หาพ่อนางขิง ไปเจรจาเรื่องอันนั่นละ ทหารนั่นแหละ ก็เห็นเขาเจ้าสมัครกันไปได้นะ หรือเขาเซาสมัครแล้วบ่ได้แหละ ก็ต้องไปแหละ บ่ไปสมัครก็บ่ได้เนาะ ถ้าเพิ่นมีใบสมัครทหารเรียบร้อย เขาสิมีใบนั้นให้ แล้วเฮาก็เฮ็ดงานอยู่ไทยได้สำบายแบบนี้นะ แล้วใส่เพิ่นอยู่ แล้วก็บ่ให้เพิ่นมาเลย ให้เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่พุ้นเลยนะ ในคิดแม่มอนคิดแบบนั้น โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยัง ถ่ายแต่เมฆขี้ไห้ อย่าไปนำเอื้อยอะกะ จอกแลกแจกในเฮือนในซาน มื้อนี้อารมณ์ดีแหน่จักหน่อย ก็เลยร้องเพลงให้ลูกให้หลานฟังเนาะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อ โอเค บาย คนเฮาผู้เฒ่าให้กำลังใจตัวเอง ถึงไผสิว่าอันใดก็อย่า อยากเว้าอันใดก็เว้าไปโลด บ่ได้ว่ากัน ใส่ส่งขาสั้นเป็นตาขี้เดียดว่าซั่น โอ้โหย เห็นน้องเม่นมาใส่แม่มอนอีกจะได้ ใส่ส่งขาสั้นเป็นตาขี้เดียดเพิ่นว่า ให้เจ้าออกไปข้างนอกเด้อนาง เจ้าออกไปข้างนอก แล้วเจ้าเห็นเขาใส่ส่งขาสั้น แล้วเจ้าว่า โอ้ย ข้อยขี้เดียดเจ้าเด้ เจ้าใส่ส่งขาสั้น ให้เจ้าเว้าไปนี่ให้เขาได้ยินเด้อ ข้อยว่าเจ้าย้านเขาเอาปากเจ้าเคี้ยวหมากอยู่ดอกเนาะ ข้อยว่าได้ ไปเว้าให้เขาแบบนั้นนะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> อันนี้แม่มอนเว้าคนที่คอมเมนต์เด้อ คอมเมนต์มาใส่อีกได้พี่น้อง คลิปของแม่มอนนะ แม่มอนอ่านมื้อเช้าเลย อยากให้เพิ่น เว้าใส่โยมันหลายคนได้ใส่ส่งขาสั้นนี่ ออกไปเบิ้งข้างนอกไปเบิ้งตลาดตะลีน่ะบ่อึดคนใส่ส่งขาสั้นเดินหอกเดินห่างน่ะบ่อึดได้คนใส่ส่งขาสั้นนะอีหล่าเอ้ยไปเว้าใส่เขาแล้วเด้อย่านปากแตกอยู่ข่อยว่า ให้จะเว้าใส่เขาโอ้ยขอขี้เดียดจะเด้ออีนายอันนี้อีอันนี้นางอันนี้ มึงคือใส่ส่งขาสั้นกูละขี้เดียดมึงทำไปเว้าแบบนี้นะปาดโต ยันเขาเห็ดลงกระหม่องเลยอยู่ดอกเวลาเว้า <laughs> แม่นบ่ล่ะ <laughs> คนบ่ดีเขาว่าโอเคอะหมดแค่นี้แหละ